โคโรล่าครอสนะครับ คันนี้ก็เป็นสี Ceratite Grey นะฮะ สีเทาฟ้าเองนะครับผม คันนี้ก็ไม่ใช่สีพิเศษอะไรนะครับ ไม่ต้องเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น นะฮะ นี่ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ สีนี้นะครับ ภายในจะเป็นสีแดงนะครับผม ภายนอกสีเทาฟ้า ภายในสีแดงนะครับ ล้อแม็กลายใหม่ครับกับตัว Corolla crosspremium นะครับ ออปชั่นต้องบอกเลยว่าให้ระบบ Toyota Safety Sense มาครบมาเต็มในราคาเท่าเดิมแล้วนะครับผมกับไฟหน้าแบบใหม่นะฮะ Full แอล อี ดี Daytime Running Light แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ Sequential วิ่งนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะครับ ในราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาท บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาในราคาเดิมนะฮะ มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ให้แล้วนะครับผมประตูท้ายก็เป็นประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Kick Sensor ให้ด้วยนะครับ คุ้มค่าคุ้ม